ไหว้สาเจ้าหมู่เจ้าจุมกั๋นครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะปาไปผ่อบรรยากาศของตั๋วอำเภอแม่วาง ตี้อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เน่อ วันนี้พอดีมีโปรแกรมจะไปผ่อเปิ้นแข่งขันบอกไฟหมื่น ตี้วัดถ้ำน้ำฮู ตำบลทุ่งปี๊ อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่กั๋น ก็เลยถือโอกาสมาเก็บบรรยากาศของตั๋วอำเภอแม่วาง มาหื้อเจ้าหมู่เจ้าจุมได้ผ่อได้กอยกั๋นเนาะ ว่าในปี๋ 2567 เป๋นจาใดพ่องล่า เจ้าหมู่เจ้าจุมตี้บ่ได้มาแอ่วอำเภอแม่วางเลย หรือว่าได้มาแอ่วเมินแล้วนี่นะ ก็ปิ๊กมาผ่อตวยผมเนาะ เดี๋ยวผมจะปาไปผ่อบรรยากาศของตั๋วอำเภอแม่วางในปัจจุบัน จะเป๋นจาใด ต๋อนนี้ขับรถมาเถิงบริเวณสี่แยกตางลอดแล้วครับ เดี๋ยวมาติดไฟแดงนี่ก่อนเนาะ เอาละครับ ออกจากสี่แยกไฟแดงบริเวณตางลอดเนี่ยนะครับ ก็มาละ ก็จะหันว่าบรรยากาศของตั๋วอำเภอแม่วางในปี๋ 2567 นี้ บ่าเดี่ยวนี้นะ เปลี่ยนหูเปลี่ยนต๋าไปจะนักเน่อ เจ้าหมู่เจ้าจุมเหย ผมกึ๊ดใจ๋ว่าถ้าเจ้าหมู่บ่ได้มาเมินนี่นะ 10 ปี๋ขึ้นไปนะ ปิ๊กมาแอ่วกำนี่หื้อจะงงพ่องนักแกเน่อ เพราะว่าเต้าตี้หันนี่ ก็จะมีฮ้านก๊าเพิ่มขึ้นมาแต่ละปี๋ เพิ่มขึ้นมาตลอด เพราะว่าบ่าเดี่ยวนี้มันคนมาอยู่นักเนาะ คนตึงตี้ คนตี้ตางอื่น และก็คนตี้เป๋นปี้น้องแม่วางโดยเฉพาะเองนะครับ ก็มีก๋านขยับขยาย สังเกตผ่อเอาเต๊อะครับ ตึงซ้ายตึงขวานี่กา สมัยเมื่อ 10 ปี๋ตี้แล้วบ่ใจ้จาอี้นะครับ บ่าเดี่ยวนี้โหด ปัดโธ่ ธัมโมสังโฆ เจริญไปจะนัก ฮ้านก๊าก็นักขึ้นนะครับ รถก็นักนะ โดยเฉพาะต๋อนเมื่อแลงกับต๋อนเมื่อเจ๊าเน่อ นี่ใก้จะเถิงหน้ากาดละ คนก็จะนัก รถก็จะนัก บ่าเดี่ยวนี้เปิ้น เมื่อก่อนนี้มันมีสองเลนเนาะ บ่าเดี่ยวนี้มันมีสี่เลนน่ะเจ้าหมู่ แล้วก็มีเปิ้นฮ้องว่ากั้นก๋างเนาะ บ่สามารถตี้จะวายรถเนี่ย ต้องไปวายรถตี้จุดก๋ำหนดเต้าอั้นนะ เอาละครับ ใก้เถิงหน้ากาดละ บริเวณแถวนี้นี่คนนักขนาดครับเจ้าหมู่ ผ่อลอ มีแถวโลตัส มีแถวตี้ทำก๋านธนาคารต่างๆ นักขึ้นจัดนักจัดหลายเลย ตางขวามือนี่ก็จะเป๋นกาดเนาะ โอ้ มันตึงนักแต๊เน่อ แต่ถ้าป๊นจากบริเวณนี้ไปรถก็จะน้อยลง บ่ฮู้เกยมาแอ่วแม่วางเมินหรือยังครับ ตี้จริงมีวันนี้เนี่ยตี้ผมต้องมาแม่วางก็เพราะว่ามีเป้าหมายก็คือเปิ้นแข่งบอกไฟหมื่นตี้วัดถ้ำน้ำฮู อำเภอทุ่งปี๊ ตำบลทุ่งปี๊ อำเภอแม่วาง ก็เลยมีโอกาสวันนี้เปิ้นมีงานแข่งตั้งแต่วันตี้ 13 แล้วก็ 14 มิถุนายนเนาะ แต่ผมถ่ายมาก็เลยมาตัดต่อคลิป แล้วก็เอามาหื้อเจ้าหมู่เจ้าจุมได้ผ่อกอยบรรยากาศของตั๋วอำเภอแม่วางกั๋น เป๋นไดบ้างครับ เจริญขึ้นก่อ รถนักขึ้นก่อ ฮ้านก๊าก็นักขึ้นเนาะ จะว่าไปแล้วนี่ผมเดินตางมาแอ่วแม่วางก็ค่อนข้างบ่อยอยู่ แล้วก็ยังมีแหมหลายๆ ตี้ตี้ผมยังบ่ได้ไปอยู่ รวมถึงวัดสลีพันตนนี่กะ <laughs> ตี้เป๋นวัดเก่าอะ วัดร้างตี้อยู่แถวๆ ตำบลทุ่งปี๊เนี่ยครับ สักวันป้อหลวงเก่งเปิ้นเอิ้นบอกผมมาละ สักวันจะสดไปแอ่วเน่อ ป้อหลวงเก่งเน่อ แต่วันนี้มาแลงไปหน่อยเลยบ่ได้แวะ เพราะว่าวันนี้ตั้งเข็มทิศ ตั้งเป้าหมายไว้ตี้วัดถ้ำน้ำฮู มีอุบัติเหตุตวยเฮ้ย ตี้ก๋ายมานี่ก็คือวัดสิริชัยนิมิตร ช่วงเดือนก่อนนี่กะ ผมก็มาถ่ายบอกไฟดอกอยู่ มาเมื่อคืนครับ แถวๆ แม่วางนี่ดีอยู่อย่างนึ่ง เปิ้นยังมีก๋องมงเซิงอยู่เน่อ มีหลายคณะตวย วันนั้นนี่ผมไปเจอตี้วัดพระสิงห์เนาะ มีของผู้หลักผู้ใหญ่ตี้เปิ้นตี๋ก๋องมงเซิงเนี่ยนะ เปิ้นไปร่วมประกวดแข่งขันกั๋นตี๋มงเซิงอยู่ เป๋นตี้ม่วนตี้งันกั๋นครับ น่าจะเป๋นอำเภอนึ่งตี้มีคณะก๋องมงเซิงนักอยู่เน่อ ตี้เปิ้นจ้วยกั๋นฮักษาไว้นะ จะใดจะใดแล้วต้องขอบคุณปี้น้องอำเภอแม่วางตี้ฮักษาก๋านตี๋ก๋องมงเซิงไว้จาดดีเลย แต่ละทีมแต่ละหมู่บ้านก็มีลีลาตี้แตกต่างกั๋นไป เอาละครับ จาวหมู่จาวจุม อันนี้ก็คือเป๋นบรรยากาศตี้จะไปตี้วัดถ้ำน้ำฮูเนาะ จะต้องผ่านหมู่บ้านต่างๆ ซึ่งผมชอบขนาดเลยนะ บรรยากาศผ่านหมู่บ้านนี่นะ โอ้ มันน่าอยู่อะ อากาศก็ดี ลองผ่อเอาคนเดียวเน่อ มีก๋างต้ง แล้วก็มีบ้านคน มันบ่มีตึกนักเนาะ มันจะเป๋นบ้านคน แล้วก็ตังตี้หันตังหน้านี่ก็จะเป๋นดอย ช่วงตี้ขับไปนี่ก็จะหันบอกไฟหมื่น ตี้ศาลาบอกไฟเปิ้นจี๊กั๋นเนาะ งามขนาดครับ ผมบ่แน่ใจ๋ว่าอันนี้มาเถิงตั๊นนี่เปิ้นฮ้องว่าบ้านหยังเนาะ แต่ชอบใจ๋ขนาดเลย หันแล้วก็อยากมาอยู่แม่วางเลย ก็จะเงียบสงบดีขนาดเลย อันนี้ก็บ่แน่ใจ๋ว่าบ้านหยังครับ แต่ชอบขนาดเลย บ่ฮู้ว่าจาวหมู่จาวจุมเกยขับรถมาแอ่วแถวตังเพ่ก่อ ตำบลทุ่งปี๊อะ น้ำเปิ้นดีกั๋นขนาดอะ สังเกตจากวิธีก๋านทำมาหากิ๋นของเปิ้นเนาะ พูดเถิงแม่วางนี่หอมดังเน่อ จะเป๋นแหล่งตี้ปลูกหอมค่อนข้างจะนักขนาดเลย มาขับรถตวยผมมานะครับ จาวหมู่จาวจุมเหย อันนี้น่าจะเป๋นบ้านหนองเย็นละครับ ก้าจื้อก็เย็นขนาด บรรยากาศก็เย็นนะ ช่วงเมื่อแลงวันนี้นะ เอาละครับ จะเลี้ยวซ้ายตังหน้านี่เน่อ อันนี้คือวัดดอนแก้ว เลี้ยวเข้ามาแล้วก็ต้องเลี้ยวนี่เลย อันนี้ก็คือสภาพถนนตี้จะไปวัดถ้ำน้ำฮู เป๋นถนนสองเลน ค่อนข้างแคบ แต่วันนี้รู้สึกรถจะนัก มีรถเข้าออกตลอดเวลาเหมือนกั๋น สองข้างตางนี่ก็จะมีตึงสวน มีตึงไฮ่ มีตึงนา มีตึงบ้านคน บรรยากาศจะอี้ ถ้าจาวหมู่จาวจุมโหมจะอี้นะ ชอบตี้เป๋นธรรมชาติอย่างอี้ ลองขับรถมาแอ่ววัดถ้ำน้ำฮูตวยเน่อ ผมว่ามันร่มรื่นดีเนาะ ได้หันวิถีปี้น้องจาวบ้านกั๋นน่ะ เนาะ ต้องผ่อสองข้างตางแหละ งามก่อ เป๋นธรรมชาติดีขนาดเลยเนาะ อี้ถ้าปกติเป๋นตี้ช่วงบ่มีงานนี่ รถก็จะบ่นักอย่างอี้เนาะ สังเกตว่าช่วงนี้ยิ่งใก้วัดถ้ำน้ำฮูนี่นะ ก็จะหันรถสวนออกมาเรื่อยๆ มีทั้งรถเข้าไปแล้วก็รถสวนออกมา เลี้ยวขวานี่ละ มีป้ายบอกชัดเจน วัดถ้ำน้ำฮูนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป๋นสวนบ่าลำไยกั๋นก็จาดนักเลย นี่ เปิ้นหมั่นกั๋นเน่อ อำเภอแม่วางนี่นะ ปี้น้องแม่วางนี่นะ หมั่นกั๋นขนาดครับ คือเปิ้นบ่ว่างกั๋นเนาะ เป๋นวิถีเกษตรกรรมตี้ โอ้ น่าอยู่อะครับ หันฉากหลังเป๋นดอยก่อครับ ตี้เฮาจะไปนี่นะครับ มันจะอยู่ติดดอยเลย แต่เป๋นปี๋แรกตี้ผมมาเน่อ ปี๋ตี้แล้วปี๋ก่อนก็บ่ได้มา แต่ปี๋นี้กะใจ๋ว่าจะมาถ่ายก๋านแข่งขันบอกไฟหมื่นนี่นะ ก็เลยต้องมาหื้อกำ แต่วันนี้ต้องบอกก่อน มาแลงไปหน้อย มาขวายไปหน้อย บ่ฮู้ว่าจาวหมู่จาวจุมเกยขับรถมาแอ่วแถววัดถ้ำน้ำฮูนี่ก่อ ถ้าบ่เกยมาลองมาเน่อ มาเส้นนี้บ่ต้องกั๋วหลง เพราะเปิ้นจะติดธงชาติกับธงพระพุทธศาสนา ธงธรรม ธงเนี่ย ธงสีเหลืองๆ นี่นะ ผมจ๋ำบ่ได้เปิ้นฮ้องว่าจื้อหยัง แต่ถ้าเปิ้นมีก๋านมีงานเปิ้นก็จะติด ทำหื้อบ่หลงตางเนาะ ตี้ควันโหนๆ นั่นบ่ใจ้หยังนะครับ เป๋นควันของบอกไฟตี้เปิ้นจี๊ขึ้นไปเนาะ แสดงว่าใก้เถิงแล้ว เอาละเฮ้ย รถ ขออนุญาตแซงก่อนเน้อ เอาเป็นรถเครื่อง นี่ก็ดีไปอย่างเนาะ เวลาเปิ้นรถนักๆ เฮาก็สามารถแซงซ้ายแซงขวาได้เนี่ย ช่วงนี้มาถึงตอนนี้นี่รถติดอยู่ครับ เพราะว่าคนมันนักคนมันหลายเนาะ อันมีเจ้าถิ่นแซงนำหน้าแล้วเฮ้ย เป็นคนนำตางไป แต่ก็ยังไปบ่ได้เตื้อ เพราะว่ามีรถสวนมา มีคนนำตางก็ดีไปอย่างครับ ขอบคุณปี้อ้ายนักๆ เน้อ เอาละ โตยอ้ายเปิ้นไป สังเกตหันว่าจะมีรถจอดสองข้างตางนักขนาดเลย อันนี้ขนาดว่าต้องมาจอดรถจัดไก๋เลยเนาะ เพราะว่า ผมบ่แน่ใจ๋ วันนี้มันมีงานโตย แล้วก็คนมาแอ่วนักโตย ตึงศาลาบอกไฟ คนตึงเป๋นปี้น้องศรัทธาตี้มาร่วมทำบุญตวยกั๋นนะ รถก็เลยนักขนาด สังเกตผมตั้งแต่ผมขับรถมาเถิงต๋อนนี้นะ โอ้ รถตึงจอดข้างตาง แล้วก็ซุกไปต๋ามเก๊าไม้ เอาละครับ ผดเข้ามาในงานแล้วฮะนี่ นี่ หันก่อ หันก่อ เจ้าหมู่เจ้าจุมเหย คนนักคนหลายขนาด ป้อก๊าก็นัก คนมาแอ่วก็นัก ป่ะ ขออนุญาตแซงไปก่อนเน่อ เอา มีผามซออยู่ตางขวามือนี่กะนี่ โอ้ ก่ำลังม่วนก่ำลังโหน่กั๋นเนาะ ต๋อนแลงๆ นี่นะ เด้อ เด้อ FC แฟนคลับผามซอก่ำลังเต้นกั๋นโยกๆ เลย จะได้ม่วนได้งันกั๋นนี่ หั้น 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 ป่ะ แต่ว่า ตวยผมมาเน่อ ก๋านเอารถเครื่องมานี่ก็สะดวกสบายดีเนาะ ดูต่าง ทะลุทะลวง เอาละ รถติดแหมละ ขออนุญาตแซงก่อน มาถึงแต่นี่ฝนเริ่มอ่อยซิๆละครับ เอาละครับ กว่าจะผ่านมาได้นี่ เพราะว่า รถมันนักเนาะ คนก็นัก เอาละครับ ใกล้มาละ อันนี้เข้าเขตตัววัดละ โอ้ วัดนี้เปิ้นร่มรื่นกันดีขนาดเลยเนาะ อ๋อ ต้นไม้ก็นักหั่น โอ้โห คนมาแอ่วนักขนาดเน้อ เท่าที่สังเกตหันนี่นะ ปกติไปแอ่ววัดตังใดนี่นะ วัดตังนอกตังป้างนี่คนจะมาแอ่วกันนักขนาดเลยเน้อ ป้อก๊าก็นัก คนก็นัก แต่วัดในเวียงคนบ่หลายเต้าใด แต่ถ้าเป็นงานวัดตังนอก นี่สังเกตผ่อเต๊อะครับ ต้องเลี้ยวขวานี่ละเนาะ ป่ะ หั้น เปิ้น น่าจะเป็นก้างจิบอกไฟกันอยู่ตอนนี้ โอ้ นัก คนนักอะละเนาะ หั้น ปะนายกสมศักดิ์อยู่ครับ กำลังจะไปห้องน้ำห้องท่ากัน ก็เลยแวะทักทายกันให้หน่อย ตอนนี้ในงานเปิ้นกำลังมีพิธีเปิดกัน อ่ะ ตวยไปครับ อันนี้น่าจะเป็นรถสล่าบอกไฟทั้งนั้นนะนี่ เอ้ เอาจะใดดี เดี๋ยวซอดตี้จอดแถวนี้ก็ดูจะบ่ดูต่างดะ มาละแหมน้อยเดียวก็ เดี๋ยวขอจอดสถานการณ์ก่อน จอดตรงนี้ก่อน จะเข้าไปตางใด เปิ้นก่ำลังทำพิธีเปิดกั๋นพอดี บ่สนใจ๋ละ เข้าไปจอดตางในเลย เอารถเครื่องมาลอ นี่เปิ้นก่ำลังเปิดกั๋นอยู่ ป่ะ เอาละ หันลุงหนานเต๋ออยู่แถวๆ ตางนี้ เต็นท์ลุงหนานเต๋อจอดแถวนี้ นี่ก็ขออนุญาตจอดรถจอดลาแถวๆ นี้ดีกว่า ฝากไว้ตี้เต็นท์ข้างๆ เต็นท์ของลุงหนานเต๋อนี่ดีกว่าเนาะ จอดตางนี้ เอาละครับ ตอนนี้เดินตางมาเถิงวัดถ้ำน้ำฮูแล้ว จาวหมู่จาวจุม ขออนุญาตจอดไว้เต้าอี้ก่อนเน่อ มา ตวยผมมาแอ่ววัดถ้ำน้ำฮูกั๋นเน่อครับ
ที่คณะกรรมการได้ตั้งไว้ทุกประการ และขอเปิดงาน ณ บัดนี้ ขอขอบคุณครับ